สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ OmeChannel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ที่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการประสานระหว่าง Cyber Security กับ Storage Tiering นะครับ วันนี้ครับเราจะมาต่อยอดกันในหัวข้อที่สำคัญไม่แพ้นะครับ นั่นก็คือ Integrating Fortinet SaaS Solution with Storage Tiering ครับ หลายองค์กรอาจรู้จัก Fortinet ในฐานะผู้นำทางด้าน Cyber Security ครับ แต่วันนี้ครับเรานำ Solution SaaS ของ Fortinet มาผสมประสานเข้ากับ Storage Tiering ครับ จะช่วยกันยกระดับนะครับ ทั้งความปลอดภัยการจัดการข้อมูลและการทำงานที่สอดคล้องกับ Compliance ได้ดียิ่งขึ้นครับ วันนี้ผมจะมาพาคุณไปดูว่ากลยุทธ์ที่จะช่วยให้ช่วยให้องค์กรเนี่ยองค์กรเราเนี่ยสร้างความสมดุลระหว่าง performance cost และก็ security ได้อย่างไรครับ วันนี้พร้อมแล้วครับไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราได้เห็น for workflow การทำงานร่วมระหว่างนะครับ Cyber Security และ Storage Tiering ต่างๆ แล้วครับ ขั้นต่อไปครับ เราจะนำแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้กับโซลูชันจริงจาก Fortinet ครับ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยไซเบอร์ในรูปแบบ SaaS ที่ควบคุมการปกป้องข้อมูลได้ทุก tier เลยนะครับ Fortinet ครับ มีหลากหลายโซลูชันโซลูชันทางด้าน SaaS มากครับ เช่น FortiDrive สำหรับการจัดเก็บข้อมูลอย่างปลอดภัย FortiDLP ครับสำหรับปกป้องข้อมูลการรั่วไหลนะครับ FortiSIEM สำหรับการวิเคราะห์ log และตรวจจับเหตุการณ์ต่างๆครับ FortiApp FortiAppSec ครับสำหรับปกป้องการโจมตีแอปพลิเคชันต่างๆ และ FortiSASE ครับสำหรับการควบคุมการเข้าถึงจากทุกที่นะครับ การบูรณาการโซลูชันเหล่านี้เข้ากับระบบ Storage Tiering ครับจะช่วยให้เราครับสามารถกำหนดมาตรฐานนะครับและมาตรการความปลอดภัยได้เหมาะสมกับกับระดับข้อมูลที่ได้อัตโนมัติครับครับผมการตรวจจับและการและและและความตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ รวมถึงทำให้การบริหารจัดเก็บข้อมูลสอดคล้องกับข้อมูลด้าน Compliance ครับ ต่อไปครับเราจะไปดูรายละเอียดว่า Fortinet SaaS แต่ละตัวจะทำงานร่วมกับ Storage Tiering ในแต่ละระดับได้อย่างไรครับผม เริ่มด้วยครับสไลด์นี้ครับเราจะพูดถึงหัวข้อการประสานนะครับสำหรับระหว่าง Fortinet SaaS เข้ากับระบบ Tier ระบบ Storage Tiering ต่างๆครับ Fortinet นะครับมีโซลูชันด้านความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์แบบ Cloud หรือ Cloud Based Cyber Security Solution นะครับที่มาพร้อมนะครับที่มาในรูปแบบ SaaS ครับทำให้ใช้ทำให้ใช้งานสะดวกยืดหยุ่นและปรับขนาดได้ตามความต้องการขององค์กรครับ สิ่งที่เราจะเน้นคือ Tier Based Data Management ครับหรือการจัดเก็บข้อมูลตามระดับความสำคัญ ความถี่ในการเข้าถึงและต้นทุนครับที่ช่วยให้เราบริหารต้นบริหารจัดเก็บข้อมูลเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ และท้ายสุดครับคือการและคือการ enhancing enhancing performance and security ครับหรือการยกระดับยกระดับทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัยของระบบไฟไปพร้อมกันครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของการบูรณาการของ Fortinet SaaS กับ Storage Tiering นะครับ ครับผมเรามาทำความรู้จักกับ Solution Fortinet ที่อยู่ในรูปแบบ SaaS หรือ Software as a Service ก่อนนะครับ ซึ่งถูกออกแบบมาแบบมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับให้ให้กับระบบการจัดเก็บข้อมูล และการเข้าถึงข้อมูลขององค์กรครับ เริ่มจาก FortiDrive ครับ เป็นบริการ Service Secure Cloud Storage สำหรับจัดเก็บข้อมูลอย่างปลอดภัยพร้อมการเข้ารหัสและควบคุมสิทธิการเข้าถึงนะครับ ถัดมาครับ Forti ดี แอล พี Cloud ครับ เป็น Solution Data Loss Prevention นะครับ ที่จะช่วยป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลสำคัญไม่ว่าจะเป็นการแชร์ไฟล์ การส่งอีเมล หรือการอัปโหลดไปยัง Cloud นะครับ ต่อมาครับจะเป็น FortiSIEM Cloud ครับ จะเป็นระบบ Security Information Event อ่า and Event Management ครับ ที่ช่วยรวบรวมวิเคราะห์และติดตามเหตุการณ์ต่างๆอ่าเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยรวมถึงตรวจจับพฤติกรรมที่ผิดผิดปกติในระบบนะครับ อีกตัวครับคือ FortiAppSec ครับ Cloud จะเป็นตัว Cloud Web ครับ หรือ Web Application Firewall ที่จะมีฟังก์ชันควบคุมการจัดเก็บข้อมูลตามภูมิภาคหรือ Data Location Control ครับ เพื่อให้สอดคล้องกับตามข้อกฎหมายครับ สุดท้ายครับจะเป็น FortiSASE ครับ จะเป็น Secure Access Service Edge ครับที่รวมที่รวม Zero Trust ครับ การควบคุมการเข้าถึงจากระยะไกล และการป้องกันการใช้อินเทอร์เน็ตที่ไม่ปลอดภัยครับ เมื่อรวมโซลูชันนะครับ เข้ากับระบบของ Cloud Tiering ต่างๆจะทำให้เราได้ทั้งความปลอดภัยอ่าความรวดเร็วและการจัดการข้อมูลที่สอดสอดคล้องกับมาตรฐานสากลครับผม ครับตามคือถ้าจากจากสไลด์ที่แล้วที่เอ่อที่ อี พี ที่แล้วเราจะจำได้นะครับว่าตัวแต่ละคือในใน storage แต่ละ tier นี่มันคืออะไรบ้างครับเดี๋ยวผมขอขออนุญาต recap แบบสั้นๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือว่าในส่วนของตัวตัว tiering ต่างๆ คือจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม tier ครับ ก็คือ storage จะมีอยู่ สาม tier ด้วยกันครับ คือ hot tier warm tier และ cool tier ครับ ซึ่ง hot tier นี้นะครับจะมีการใช้งานอยู่ราว สิบเปอร์เซ็นต์เพราะมีการใช้งานบ่อยๆครับ ตัวนี้เราต้องเน้นเราอยากเราจะเน้นความรวดเร็วในการเข้าถึงครับ ส่วนมากจะใช้ในส่วนของที่เป็นตัว เอส เอส ดี หรือเป็น All Flash ในการจัดทำจัดเก็บนะครับ ส่วนมาครับจะเป็นอ่าจะก็จะเป็นตัว warm tier ครับ จะเป็น warm tier ครับ ก็จะเก็บในในฮาร์ดดิสก์ที่เป็นหัวอ่านธรรมดาครับ ซึ่งจะเก็บใช้มีการใช้งานบ้างไม่ใช้งานบ้างครับ ส่วนที่ไม่ใช้นานๆทีใช้ก็หรือประมาณ สามสิบ หรือประมาณอ่าหรือมีประมาณถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ตอนนี้คือว่าจะจะต้องการการเก็บไว้นานๆครับ ซึ่งเราจะซึ่งเราไม่สามารถที่เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ที่มีต้นทุนสูงได้ครับ ตรงนี้เราเก็บไว้ที่เทปนะครับ backup นะครับ ซึ่งจะมีต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำครับผม ครับมาดูมาดูภาพนี้ประกอบเลยกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่า การเห็นการจับคู่ระหว่างโซลูชันของ Fortinet นะครับ กับการทำงานในแต่ละ storage tier เนี่ยไม่ว่าจะเป็น hot warm หรือตัวเป็นตัว cloud archive ครับแล้วโทษนะครับเป็น cool archive นะครับ เริ่มต้นจากนะครับ Fortinet อี ดี อาร์ เอ็ม ดี อาร์ และ Fortinet ดี แอล พี ครับ ซึ่งทำงานในระดับระดับ host base ครับ โดยทั้งคู่ถูกใช้งานแบบ hot และ Warm Tier ครับ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่ถูกเข้าถึงบ่อย เช่นฐานข้อมูลหรือตัว Analytics นะครับ ระบบเหล่านี้ครับช่วยกันวิเคราะห์ตรวจจับนะครับ และป้องกันนะครับ พวก ransomware รวมถึงการรั่วไหลของข้อมูลได้ทั้งในสถานะพักการใช้งานและส่งต่อครับ ถัดมาในระดับตัว Network ครับ คือตัว FortiGate ตัวตัว Next Gen Firewall ครับ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของทุกทุก traffic ที่เข้าออกจาก Storage ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในส่วนที่เป็น Hot Warm เป็น Cool หรือเป็น Cloud Tier นะครับ จะต้องผ่านตัว FortiGate ก่อนครับ เพื่อปกป้องกันภัยคุกคามทางด้านเครือข่าย และทำหน้าที่เป็นตัว Firewall เป็น ไอ พี เอส หรือและ ไอ ดี เอส ไปพร้อมๆกันครับ ในส่วนของตัว Application Layer ครับ เราจะมีตัว Forti เอ ดี ซี หรือตัว FortiWeb ครับ ทั้ง สอง ตัวนี้จะทำงานร่วม ทำงานกับตัว Hot และ Warm Tier โดย โดยตัว Forti Forti เอ ดี ซี จะทำงานจะทำการ load Balancing แล้วก็ เอส เอส แอล Offload ครับ และเร่งความเร็วของแอปพลิเคชัน ส่วน FortiWeb ครับจะเป็น Web Application Firewall ครับ ที่จะช่วยปกป้องการโจมตี เช่น เอส คิว แอล เอส คิว แอล Injection เอ็กซ์ เอส เอส และและตัว Bot Attack ซึ่งมีทั้งทั้งที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับไอ้โทษนะครับ มีทั้งทั้งทั้งที่เป็นแบบ Appliance และตัวเป็นจะเป็นแบบ SaaS นะครับ ส่วนสุดท้ายครับคือการจัดเก็บตัวเป็นเป็นตัวเป็น Cool หรือเป็น Cloud เป็นหรือเป็นอ่าเป็นเป็น cool เป็นคาอ่าโทษนะครับ เป็น Cool หรือเป็น Archive Tier เออ ซึ่งแม้จะไม่ถูกถูกเข้าถึงบ่อยครับ แต่จะต้องแต่แต่ก็ยังต้องการการปกป้องอยู่นะครับ โดยเฉพาะการควบคุม traffic การเข้าออกที่ FortiGate รับหน้าที่หลักจากภาพจากภาพนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าโซลูชันของตัว Fortinet เนี่ยควบครอบคลุมการทำงานตั้งแต่ Endpoint Network ตัวและก็ตัว Application นะครับ ไปจนถึงตัวตัวตัวที่เป็นตัว Cloud และทุกระดับของตัว Storage Tiering ครับทำให้มั่นใจได้ว่าองค์กรจะมีความปลอดภัย ความเร็วและการจัดการต้นทุนที่สมดุลไปพร้อม ๆ กันครับผม จากตารางนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าชัดเจนว่าโซลูชันของตัว Fortinet ครับ ถูกออกแบบตามออกแบบเพื่อปกป้องข้อมูลในแต่ละ layer ของระบบตั้งแต่ตัวเป็น Host Network Application Cloud นะครับ และไปจนถึงตัว Manage Manage and Operation ต่างๆ นะครับ แต่ในวันนี้ครับผมอยากจะเน้นในส่วนของที่เป็น SaaS นะครับ เพราะเป็นเพราะจะเป็นตัวรูปแบบที่องค์กรส่วนใหญ่กำลังให้ความสำคัญครับ เริ่มต้นจาก FortiCNApp นะครับ และ FortiData ครับ ทั้ง สอง ตัวนี้เป็น SaaS เต็มรูปแบบที่ออกแบบมาสำหรับ Cloud นะครับ และเป็นเป็น Cool Storage เช่นตัว Archive หรือตัว Backup โดย FortiCNApp นะครับเน้นการเน้นด้านตัวตัว Cloud อ่า Posture นะครับ Contain อ่า Container Security ครับ และทำงานร่วมกับตัว DevSecOps นะครับ ส่วน for ส่วนตัว FortiData ครับจะช่วยเรื่องตัว Data Encryption ครับ และเป็นตัวเป็นโทเค็นในอ่าเป็น Tokenization นะครับ ซึ่งเหมาะกับการเก็บข้อมูลที่เก็บระยะยาวในคลาวด์หรือตัวตัว Object Storage นะครับ ถัดมาครับ FortiWeb Cloud ครับ และตัว FortiDLP Cloud ครับ ทั้งสองตัวครับ นี้เป็นตัว SaaS ที่เสริมความปลอดภัยในระดับตัวแอปพลิเคชันและและตัว Host Tier นะครับ โดย FortiWeb Cloud และตัว Web นะครับ แบบบริการนี้จะช่วยป้องกันตัว เอส คิว แอล Injection ตัว เอ็กซ์ เอส เอส และ Bot Attack ในขณะที่ FortiDLP Cloud ครับจะโฟกัสไปที่ในในในการตัวป้องกันข้อมูลรั่วไหลทั้งในส่วนของตัว Hot และตัว Warm Tier ครับ อีกตัวหนึ่งครับตัว FortiSIEM Cloud ครับที่ทำทำหน้าที่เป็น Monitoring Log นะครับและและตัว Compliance นะครับควบคุมทุกทุก Storage Tier นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Hot Warm Cool นะครับและ Cloud ครับซึ่งทำให้องค์กรสามารถบริหารการจัดการเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยได้จากศูนย์กลางครับ ดังนั้นครับจะเห็นได้ว่า Solution SaaS ของ Fortinet นะครับควบคุมตั้งแต่ Data Protection Threat Detection Compliance ไปจนถึง Cloud Native Security ซึ่งทั้งหมดนี้ครับช่วยเสริมให้การใช้งานของ Storage Tiering ครับมีทั้งความปลอดภัยความเร็วและประหยัดต้นทุนในเวลาเดียวกันครับผมครับ ส่วนประโยชน์หลักของที่ต้องการผสมผสานเข้ากันนะครับ เราจะมาดูประโยชน์ว่าการผสมผสานการทำงานของ Fortinet SaaS กับระบบตัว Storage Tiering นี่มีประโยชน์อะไรบ้างครับ อันดับแรกเลยครับตัว End to End Data Security ครับ หรือการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลแบบครบวงจรครับ ตั้งแต่การสร้างจัดเก็บส่งไปจนถึงการเก็บถาวรครับ ข้อต่อมาครับ Automate Tier Tier Specific ครับ Security Policy ครับ หมายถึงการจัดการกำหนดนโยบายความปลอดภัยที่แตกต่างกันไปในแต่ละ tier ครับทำและทำงานแบบอัตโนมัติลดภาระตั้งแต่แบบ manual นะครับ ขั้นต่อไปครับจะเป็นการ reduce risk of data leakage นะครับหรือการลดความเสี่ยงของการรั่วไหลของข้อมูลด้วยมาตรฐานความปลอดด้วยมาตรการป้องกันหลายชั้นเช่น ดี แอล พี และการควบคุมการเข้าถึงครับ ส่วนข้อที่ สี่ ครับ จะเป็นตัว compliance กับทาง จี ดี พี อาร์ HIPAA และข้อมาตรข้อกำหนดอื่นๆครับทำให้มั่นใจว่าจะจัดเก็บข้อมูลและจัดการข้อมูลได้อย่างตามมาตรฐานข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องครับ และตัวข้อสุดท้ายครับจะเป็น Optimize Storage Cost ครับหรือการบริหารต้นทุนการจัดเก็บให้เหมาะสมโดยเก็บข้อมูลในที่ที่เหมาะสมลดความให้เหมาะสมกับความสำคัญและการใช้งานครับ และในสไลด์นี้ครับจะเป็นบทสรุปสุดท้ายครับที่จะกับการสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราพูดคุยกันไปในวันนี้ครับ FortiSaaS ครับสามารถประสานการทำงานร่วมกับตัว Storage Tiering ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ทั้งในด้านความปลอดภัยและการทำงานครับโซลูชันนี้เหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับองค์กรที่ต้องการทั้งความปลอดภัยความเร็วและการจัดการต้นทุนได้อย่างเหมาะสมไปพร้อมกันครับ และที่สำคัญครับยังสามารถรองรับการทำการขยายระบบในอนาคตได้อย่างยืดหยุ่นทำให้มั่นใจนะครับว่าด้านองค์กรเนี่ยพร้อมจะรับมือกับการเติบโตและความท้าทายและความปลอดภัยในระยะยาวครับ ส่วนทิ้งท้ายนี้ก่อนเราจะจากกันในวันนี้ครับ ผมจะขอทิ้งท้ายไว้ไว้ตามนี้ครับว่า การที่เราจะเห็น การการ เราจะเห็นได้ว่าการประสานการทำงานระหว่าง Cyber Security และ Storage Tiering ต่างๆเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การเก็บข้อมูลในเป็นระบบครับแต่คือการสร้างเกราะป้องกันรองรับรองอ่ารองรอบด้านให้ข้อมูลขององค์กรครับด้วยการวางโซลูชันความปลอดภัยให้เหมาะสมกับแต่ละ tier ไม่ว่าจะเป็น Hot Warm หรือหรือเอ่อหรือจะเป็น Cool Tier ครับสามารถปกป้องปกป้องภัยคุกคามได้ตั้งแต่ข้อมูลที่ถูกใช้งานจริงและไปจนถึงข้อมูลที่เก็บระยะระยะยาวเพื่อตามความเป็นอันครับสิ่งที่สิ่งนี้ไม่เพียงว่าจะช่วยให้ ระบบมีความปลอดภัยสูงขึ้นครับแต่ยังช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและลดต้นทุนการจัดเก็บด้วยครับและและและเตรียมพร้อมสำหรับการขยายตัวไปพร้อมกับในในอนาคตครับดังนั้นการบูรณาการ Cyber Security กับตัว Storage Tiering เนี่ยจึงเป็นแนวทางการตอบโจทย์ทางด้าน Security Performance Cost Optimize Optimization อย่างแท้จริงครับและทำให้องค์กรเนี่ยพร้อมเข้าเผชิญพร้อมเข้าเผชิญความท้าทายด้านข้อมูลได้อย่างปลอดภัยครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ครบครบเนื้อหาน่าจะครบแล้วนะครับและนี่คือแนวคิดทางด้านการประสานระหว่าง Fortinet SaaS Solution เข้ากับตัว Storage Tiering ต่างๆนะครับถ้าชื่นชอบถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ครับขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ